โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับ มา มา พี่น้องครับ วันนี้ก็ได้เนื้อมาซอยจุ๊งามๆ คือเก่าครับ นะครับ ตับครับ แซ่บๆ เลย คะน้าได้มาบ่หลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวเฮ็ดวิธีการปรุงแจ่วนะครับมื้อนี้ นี่ครับ เพียเฮาก็ต้มมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เพียเฮาต้มมาเรียบร้อยครับพี่น้อง อู้ เต็มๆ เลยครับ นี่ครับ ไส้มันนะครับ อันนี้ เอามาซอยกินอีกก็ได้ครับ นี่โละมาเรียบร้อยครับ อู้ โอ้ แจ่ว สูตรการปรุงแจ่วอะ นี่ครับ บักเผ็ดก็ใส่หลายครับ คักๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง เนื้อสดๆ ข้าวโค เฮ็ดสูตรสดครับมื้อนี้ บ่ต้องใส่หลาย สูตรสดบ่ต้องใส่ข้าวโคหลายครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ สองช้อนไปเลยครับ โอ้ ปลา อ๋อ นะ เบอร์ผักลงไปจักหน่อยครับ เบอร์ผักนี่งามปานเลยมื้อนี้ คนเลยครับบัดนี้ ดีเฮาก็ต้มเสิร์ฟไปแล้วนะครับ มื้อนี้ ต้มดีต้มเพียเสิร์ฟเดียวไปแล้วมื้อนี้ แจ่วสดครับมื้อนี้ สูตรสด คักๆ พี่น้อง ผักกับอะ มะตูมซาอุครับ มะลินฟ้าครับมื้อนี้ กระเทียมพริก โอ้ มะระ โอ้ มะระ มา มา โอ้ นะ เดี๋ยวเอาตับก่อนพี่น้อง จะคำ ตับ เบิ่งๆ ครับ นะครับ โอ้ นะพี่น้อง ตับจักหน่อย ตับหวานครับพี่น้อง อู้ มา เอาตอนนี้เลย ใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ลองเบิ่ง ตับหวานครับ ชิ้นใหญ่เลยครับ จุ่มลงไปครับ โอ้ย ครับเนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาตแกะคาวจักคำครับ มา แก้คาวครับพี่น้อง คักๆ โอ้ แจ่วเผ็ด มา ซดเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ขอตับจักคำครับ เอาบางๆ มาเลย บ่ายเข้าจังไงครับ ครับ นี่ จุ่มเข้าไปเลยครับ โอ้ อันนี้คะน้าครับตัวนี้ คะน้าก็แซ่บนะ ลองคะน้าดูกัน คล้ายๆ ปลาหมึกครับ คะน้า ลองเนื้อครับพี่น้อง โอ้ เนื้องามเลย โอ้โห นะครับพี่น้อง โอ้ สดๆ เลยครับ นะครับ มา ตอนลูกเต๋าก็ได้ครับ นี่ แล้วแต่ผู้มัก อ๋อ แห้วน้อย นี่ครับ ลูกเต๋าก็ได้ครับนี่ ชิ้นลูกเต๋าเลย อันนี้บางๆ จังเลยอันนี้ อื้อหือ นะครับพี่น้อง โอ้โห มา มา พี่น้อง มานำเดียวบัดนี้ สดเลยครับ เนื้อคะน้า มา ตับเสื้อนำจังไร ตับไปเลยครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ อู้ สดไปเลยครับ จุ่มลงไปครับ แจ่วเพียขมๆ โอ้ย ละ ปาดจังไง ละ โอ้ ตับ เฮ็ดต้องเลย มาลิ้นฟ้าเอ็กซ์คือเพิ่นเฮ็ดก่อนนะ โอ้ มาแตะคือเพิ่นครับพี่น้อง ปาดเอา ปาดเป็นชิ้นบางๆ นะครับเนาะ กินง่ายๆ จุนะครับ จะเป็นแจ่วสดนะครับ สูตรนี้ บางคนก็ก้อยไส้นะครับพี่น้อง นะครับ ขูดลงไปอีกก็ได้ครับ ขูดลงไปเลยครับ ไส้อ่อนครับ บางคนก็ก้อย ขมอำลำอีก สดๆ คันเฮาจะให้เหนียวก็เติมข้าวคั่วไปอีกครับ บ่เผ็ดก็เติมแจ่วลงไปอีก เอาแบบบุฟเฟ่ต์นะ พี่น้อง ตับ เกือกต้มมาเลยครับ ถ้าสูตรจุก็เฮ็ดแจ่วข้นๆ โอ้ พอดี เนื้อสดดีครับ ตับใส่อีกจังไหม <coughs> ตับลูกเต๋านะครับพี่น้อง นี่ตับ ชิ้นลูกเต๋าจังไหม 4 คูณ 4 โลดครับพี่น้อง นี่ครับ จุ่มลงไป ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นกินข้าวด้วยครับ มะระครับบัดนี้ โอ้ จุ่มลงไปเลยครับ บางคนก็แซะ แซะลงไปเลยครับ ว่าละก้อยก็ไม่ได้ก้อยจากมือนะครับพี่น้อง จุเอา เอาลงอีกก็ได้ครับ ถ้ามีขม สูตรซด สูตรนี้ซดเอานะครับ โอ้ เนื้องามดีพี่น้อง เฮาได้เนื้อมา เฮาอย่าเพิ่งไปแช่ตู้เย็นนะครับ เฮาเอามาซอยจุเลยนะครับ มันจะแซ่บ กินไปนำ ซอยไปนำครับ ต้องเป็นเนื้องัวกี้เท่านั้นนะครับ ถ้างัวขุนกับงัวนมมันสิคาวนะครับ เพราะว่าเขาเอาหัวอาหารเลี้ยง อันนี้เอาหญ้านะครับ หญ้าเลี้ยง ส่วนมากเป็นหญ้าหวานครับ ในการเลี้ยง เวลาเลือกซื้อเนื้อเราต้องเบิ่งเขียงเนื้อที่มีคุณภาพนะครับ สุดยอดพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำครับ โอ้ มา มา กินนำเดียวครับ เหลือหลายครับ ตับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหลายๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ